ไปที่จังหวัดระยองค่ะ เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าจังหวัดระยองเขาจัดสรรพื้นที่หน้าร้าน เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการส่งต่อเสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนเนี่ยค่ะ บอกว่าอยากจะสร้างรอยยิ้มให้กับสังคมก็สุขใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับค่ะ หน้าร้านขายเสื้อผ้าในตลาดไผ่ล้อมตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง แบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ เอาไว้สร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับสังคม ก็มีราวแขวนชุดนักเรียนหลายไซส์ค่ะ ทั้งเด็กเล็กเด็กโต มีป้ายเขียนเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าราวปันสุขชุดนักเรียนสำหรับแบ่งปัน ใครใส่ได้มารับไปใช้ต่อได้นะคะ นี่คุณผู้ชมเจ้าของร้านคือนางสาวจันทมาศอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เธอบอกว่าราวปันสุขแบ่งปันชุดนักเรียนฟรีทำมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันปีที่ สี่ แล้วค่ะ ตอนแรกก็มีคนรู้จักมาปรึกษาว่ามีชุดนักเรียนที่ซื้อมาไม่ได้ใช้ เธอจึงทำโครงการนี้ขึ้นมา หลังจากทำมาเรื่อยๆ ก็มีคนรู้มากยิ่งขึ้น ช่วงเปลี่ยนภาคเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีชุดนักเรียนที่ไม่ได้ใช้ ก็จะนำมาแบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีเงินซื้อค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ ก็ เหมือนบางคนที่เขาที่แบบต้องการจะเคลียร์บ้านอยู่แล้ว เขาก็จะได้เอาของมาบริจาคให้กับคนที่เขาอยากได้จริง ๆอะค่ะ เพราะว่าบางทีเรา
อืม
เราเอาไปให้เขา บางคนเขาก็ไม่ได้อยากใช้ของมือสองแต่อันเนี้ยบางคนเด็กลูกเขาแบบขึ้นอนุบาลหนึ่งหรือว่าเข้าโรงเรียนใหม่อะบางคนเขาบอกว่าไม่แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย
อา
ซื้อแค่ถุงเท้าก็เข้าโรงเรียนได้เลย จ่ายค่าเทอมซื้อถุงเท้าจบเลย ได้ชุดได้กระเป๋าได้รองเท้าได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จบเลย เขาบอกว่าสามารถที่จะเข้ามาดูได้เหมือนกันหรือว่าใครที่มีชุดนักเรียนเหลือลูกๆใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เอามาแขวนมาฝากไว้ได้นะคะ ราวปันสุขเนี่ยสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับสังคมสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่สำคัญเขาบอกว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
ครับ